พี่เต็มเท้าเลยเหรอ โอ้
หลังจากที่ขายรถไปได้ปีหนึ่งนะครับ ก็ได้เวลาตามหารถใหม่แล้วนะครับ จากเดิมที่ขับ Naked เนี่ยทำให้รู้ว่าเอาเข้าจริงแล้วที่ผมได้ใช้รถบ่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงวันหยุดขับออกไปไกลๆนะครับ ในตัวเมืองไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ เลยต้องมาหารถเอาไว้ขับทางไกลแทนนะครับ ก็ไม่ sport touring ก็ touring ไปเลย อันนี้ก็เลยมาตามหารถที่เอาไว้ขับเที่ยวไกลๆกันนะครับ ตัวที่เริ่มลองเริ่มต้นเลยก็คือตัวนี้นะครับ Honda Africa Twin 1100 เป็นตัวเกียร์ DCT นะครับ ไม่มีคลัตช์ความแตกต่างจากคนที่ขับ Naked หรือว่าสปอร์ตมาเนี่ย ไอ้นี่มันนุ่มมากเลยนะครับ ความรู้สึกที่แตกต่าง อันนี้น่าจะทำให้ขับไกลๆสบายมากเลยนะคันนี้ โอ้ตรงนี้ถึงกับหลอนเลยนะครับ อยู่ดีๆ มันก็change เกียร์ไปเกียร์ 2 ให้เฉยเลย ตอนที่เข้าโค้ง ส่วนตัวสำหรับ Africa Twin นะ ผมว่าเป็นรถที่ดีนะครับ ขับดี ขับง่าย คือมันไม่ต้องเก่งอะไรมากนะครับ แต่แค่ว่าต้องปรับตัวในการใช้กับเกียร์ DCT ระดับหนึ่งนะครับ เพราะมันจะมีการเปลี่ยนเกียร์ออโต้
แอบมีตกใจนิดนึง
จากที่ลองขับมาคันนี้ถูกใจพอสมควรเลยนะครับ จากคนที่ไม่เคยขับรถแบบนี้มาก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นตัวเลือกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปว่าเราจะไปลองอะไรกัน คันต่อมาก็คันนี้เลยนะครับ GS 1250 แทบจะเป็นตัวท็อปของสายนี้เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอลองไปขับบนถนนแล้วเนี่ย feeling เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกัน
โหมดนี่ปรับยังไงนะครับ
นี่เดี๋ยวดันทางซ้ายครับ
ซ้ายแล้วยังไงต่อนะครับ
ดันทางซ้ายมันมีหลายอัน
อ๋อโอเค
ก็เดี๋ยวถ้าโหมดนะครับก็คือกดตรงนี้ได้เลย
อ๋อกดได้เลย
ใช่ครับเลือกเลยว่าจะเอาอะไร
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือเปลี่ยนระหว่างขับได้ไหมหรือว่าต้องจอดเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนระหว่างขับก็ได้ครับ
อืม
ก็คืออันนี้อยากจะใช้โหมดอะไรก่อนครับ
เดี๋ยวเอาแบบ เขาเรียกอะไร
ธรรมดา
ธรรมดาก่อนนะ
ก็ได้ครับ
อ๋อโอเค สปอร์ต โอ้อย่าพึ่งเลย
ไม่มีสปอร์ต
ไม่คุ้นกลัวเดี๋ยว
แต่รุ่นนี้ถ้าแรงๆจะเป็นโหมด dynamic ครับ
อ๋อ
ใช่ คือกลับรถ
ขาสั้นถอยไม่ได้ ฮะ
เดี๋ยวพี่ลองมือค้างหน่อย
อะไรนะ
เหมือนเบรกมันจะอยู่ลึกไปนิดนึง
อ๋อ นี่ใช่ไหม
มันก็ง่ายกว่าไปตรงนู้นก่อนแล้วกลับมาอย่างนี้มันจะลงง่ายกว่า
ครับ
มันจะสลับ ยาวไปนู่นเลย
น่าจะได้อยู่ครับ
ได้ไหม
ปล่อยไหลลงไปเลย
โอ้โห balance ดีมากเลย พับโค้งโคตรง่ายเลย โอ้โห นี่ผมเล่าให้ฟังก่อนนะ อันนี้คือผมปิดกันสั่นกล้อง GoPro นะครับ แต่เห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ขึ้นไป 140 150 มันนิ่งมากเลยนะครับ นี่คือช่วงล่างที่สุดยอดที่สุดแล้วล่ะ ช่วงล่างเขาก็คือว่าเวลาที่เราเบรกเนี่ย หน้ามันก็ไม่ได้ทิ่มนะครับ แต่ว่าเวลาเราเร่งแรงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้แหงนหน้าขึ้นไปนะครับ คือช่วงล่างเขาจะนิ่งตรงไปตลอดเลย มันคนละ feel กับการขับ Monster เก่าของผมเลย มันตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจกับประสบการณ์ที่เจอเมื่อกี้มากเลยนะ มาฟังเสียงเครื่องบ้างนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ทำความเร็ว เสียงเครื่องกำลังโอเคเลยนะ เสียงท่อก็โอเค ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบรถเสียงดังอ่ะ อันนี้ผมว่ากำลังดีเลย ในเมืองช่วงที่รถติดนะครับ ถ้าไม่มีปิ๊บเนี่ยขับสบายมากเลยนะครับ เพราะรถมันขับง่าย ตัวรอบเครื่องก็ smooth ดีครับ ข้อสรุปจากการทดลองขับตัว GS 1250 HP นะครับคันข้างๆ คือมันดีมากครับ ผมก็ไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับอะไรดี คือมันดีไปหมดเลย ช่วงล่างนิ่มนะครับ อันนี้ก็คือจากที่เห็นคือกล้องผม <laughs> ถือถ่ายยังสั่นๆเลย แต่เมื่อกี้พอออกไปถ่ายข้างนอกคือมันนิ่งมาก จากการที่ช่วงล่างมันดีจริงๆนะครับ จะเบรกหรือว่าจะเร่งแรงๆ เพื่อกระชากรถมันก็จะนิ่งตรงไปตลอด มันเหมือนลอยอะครับ ด้วยความที่ช่วงล่างเขาทำมาดีมาก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนกันนะ มันแตกต่างจากตัว Monster ผมโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันก็เทียบกันไม่ได้นะ feeling ของตัว Sport กับ Touring นะครับ ตัวเครื่องทำมาดี เร่งไม่มีหมดจริงๆ คือ 140 150 ยังนิ่งๆ ไปได้เรื่อยๆ เลยนะครับ และในช่วงที่รถติดใช้ความเร็วต่ำก็ยัง smooth อีก หน้าจอดูง่ายนะครับ แล้วก็ windshield สูง มันทำให้ไม่มีลมปะทะตัวเลย มันทำให้ขับง่าย ผมว่า 300-400 กิโลเนี่ยคือขับยาวๆ ชิวๆได้เลยนะครับตัวนี้ ก็มาปิดท้ายด้วยเจ้า Tiger 900 Rally Pro นะครับ แต่ก็ ไม่สามารถพูดอะไรได้มากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ขับออกไปข้างนอกศูนย์นะครับ ก็เลยแค่ลองขับดู feeling ก็โอเคครับ แต่ช่วงล่างก็แข็งนิดนึงนะครับ สำหรับการตามหา Touring หรือว่า Sport Touring ที่ผมจะซื้อคันถัดไปนะครับ ก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอดูถัดไปว่าผมจะไปลองรถของค่ายไหนที่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะไปจบที่ตัวไหน เรามาดูกันอีกทีนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ